กลับมาครับผู้ชมครับสำหรับคนที่ชอบรถเนี่ยนะครับแล้วก็ชอบความแรงเนี่ยนะฮะเขาเรียกอะไรสายพันธุ์สปอร์ตเนี่ยนะครับผู้ชมฮะล่าสุดช่วง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นี้เขากำลังจะมีงาน Motor Expo เนี่ยนะครับ สองพันยี่สิบ
ครับ
ที่สำคัญก็คือนี่จะเป็นการเปิดตัวพร้อมกันเลยเนี่ยนะฮะก็คือ Toyota ประเทศไทยเขานำ จี อาร์ Yaris นะครับรุ่นพิเศษ พร้อมลายเซ็น Master Driver โมริโซมาจัดแสดงให้กับเหล่าบรรดาสาวกสปอร์ตพันแรง ได้ยนโฉมกันเนี่ยนะครับที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบ จะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่อาคาร Challenger เมืองทองธานี ดูความเก๋และสีฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญก็คือ จี อาร์ Yaris เนี่ยนะฮะเป็นรถสปอร์ตแฮชแบ็กสามประตู สายพันธุ์แชมป์ใช่ไหมจิตดี
ใช่ค่ะ เป็นสายพันธุ์แชมป์ World Rally Championship ค่ะ คุณผู้ชมคะ อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็พัฒนาขึ้นจากประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในสนามแข่ง
นี่ ที่สำคัญก็คือขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินแบบแถวเรียงสามสูบเทอร์โบ
อืม
ดี โอ เอช ซี สิบสอง วาล์วขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรขุมพลังดังกล่าวนี่นะฮะมาพร้อมกับความแรงระดับ สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า
โอ้โฮ
คนชอบความแรงคือต้องดูตรงนี้เลยฮะ
ค่ะ
อืม
สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าและที่สำคัญจับคู่กับเกียร์ธรรมดาแบบ หก จังหวะและสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้ผู้ขับขี่ยังสามารถเลือกโหมดการทำงานให้เหมาะสมกับสภาพถนนในสไตล์การขับขี่ได้ถึง สาม รูปแบบใช่ไหม
ใช่ค่ะ มี normal มี sport และก็ track นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมกำลังเห็นอย่างที่คุณพุทธบอกไปความเร็ว
นี่
สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับรถสายสปอร์ตสายพันแรงสามารถลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ในการจองเนี่ยนะครับก็คือ จี อาร์ Yaris เนี่ยนะฮะได้ก่อนใครผ่านทางช่องทางออนไลน์นะฮะช่องทางออนไลน์เนี่ยคุณผู้ชมฮะก็คือที่เว็บไซต์
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท โตโยต้า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช นะคะ จี อาร์ Yaris ค่ะ
ต้องมีสแลชด้วยนะฮะ
อืม
จีอาร์
ใช่
Yaris ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจำกัดจำนวนก็คือ เจ็ดสิบ คันภายใน สองพันยี่สิบเอ็ด ถูกไหมฮะ
ค่ะ
โดยเห็นบอกว่าเบื้องต้นแน่นอนถ้าคุณผู้ชมเห็นชมหน้าชมตาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นไปดูของจริงที่
ครับ
Motor Expo สองพันยี่สิบ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่เมืองทองจนถึงวันที่ สิบสามธันวาคมนี่สำหรับแฟนๆของ
ธันวา
Toyota เนี่ยนะฮะ
ค่ะ สายสปอร์ตนะคะคุณผู้ชม
จีอาร์ Yaris นี่ฮะสวยมากอ่ะเอาละฮะกลับมาตรงนี้นอกจากความแรงดูความแรงอีกอันหนึ่งนะฮะไม่ใช่รถแล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไปดูในสภาฮะ